มันมีอยู่แล้วไงเออ อยู่ไหนคะใช่ไหมไม่ได้อยู่ ปกครองนะคะ <laughs> ผู้หมอมิน อะไรเนี่ยปกครองที่ไหนอะหมอมิน <laughs> เออปกครองที่ไหนเอ่ย นะ เราเราเราก็ให้ชี้กันไปนั่นแหละนะครับอืมเราก็จะไปพูดอะไรไม่ได้หรอกเพราะเราคงจะไม่รู้ลึกขนาดนั้นนะครับ เอฟ ซี ก็คุยกันไป เพื่อให้เป็นจุดสังเกตเฉยๆว่าเราเจาะในแถบนี้ไม่ได้แล้วเราก็ไปเจาะทางอื่นนะครับเออ กกอกอ๋อจะถามว่ากกอกอ่ะอ่า มานอนโรงแรมเหรอใช่ครับผมนะครับ อ่า พักที่ไหนล่ะ พักใกล้ๆนี่แหละนะครับไม่ไกลหรอกนะครับ ก็คือไฟมันดับไงตอนแรกไฟมันดับแต่ตอนนี้มันมาแล้วอืมมันมาแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับมาแล้วก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ เพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็มาทำคลิปมั่งมาอะไรมั่งเนี่ยถ้าถ้าเราอยู่นู่นเราไม่ทำอะไรเลยทำอะไรก็ไม่ได้ มีคนตายนักข่าว มาทำข่าวเหรอ อ๋อไม่ไม่รู้นะว่าอ่าเขาตุยกันหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยไอ้ที่ที่ตรงเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ตุย นะมีที่ที่ว่าตอนนั้นที่ว่าลุงไปนะ ลุงไปกับใครอ่ะ ป้าหรือใครเนี่ยหลายคนนะที่ไปหาเขาอะไปถามเลย <coughs> เออไปถามเลยว่าอืม อ่ารู้ไอ้ได้เห็นไหมได้เอามาไหมนู่นนี่นั่นอ่ะ อืมเขาบอกไม่มี เออ ไม่มีเขาว่างั้น ไม่ได้เอามา <laughs> เออนะเขาพูดแบบนั้นเลยไม่มีไม่ได้เอามาไม่ได้เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ทำไมเขาต้องไปถามไกลขนาดนู้นล่ะ เออที่นู่นกับที่ที่นี่มันก็ไกลกันมากนะ เออทำไมเขาต้องไปถามไกลขนาดนั้น เอฟ ซี ลองคิดดูสิ เออทำไมเขาถึงมั่นใจว่าต้องไปถามขานี้ดูก่อนอย่างเงี้ย เออมันก็ต้องมีเหตุผลละอยู่ๆก็จะไปถามไกลๆขนาดนั้นมันก็คงไม่ใช่รู้นะ มีสาเหตุมีอะไรของเขา เออ แต่ถามว่าเขาจะไปพูด อ่าโพ่งๆไปเลยมันก็ไม่ได้มันต้องมีหลักฐานมีเหตุผลของเขา ไม่ใช่อยู่ๆเราจะไป อ่าใส่กันอย่างนั้นมันต้องมีหลักฐานเนี่ยพูดมั่วซั่วไม่ได้เรื่องแบบนี้นะครับ อ่าเราก็ต้องคุยด้วยมีเหตุมีผลถูกไหมล่ะ เออ แต่แต่ถามว่า มันก็ต้องเอาเก็บไว้เป็นเป็นอะไรนะเป็นการบ้านเอาเก็บไว้เป็นการบ้าน มีคนตุย หรือจริง เล่าให้ฟังเหรอ ก็ไม่รู้สินะครับ ไม่รู้สิ แต่ว่าครอบครัวนั้นเขาไม่ได้มีเนี่ยแต่ว่าคนอื่นไม่แน่ใจนะ เออต้องถามว่าคนอื่นไม่แน่ใจนะ เอฟ ซี นะ เออคนอื่นไม่แน่ใจ แต่ว่าเฉพาะครอบครัวนั้นไม่มีนะ เออแต่ช่วงนี้เขาไม่อยู่แค่นั้นเอง อ๋อสีห้องสวยเลยใช่ไหม มองแล้วสบายตา <laughs> เออ นี่แหละ ก็ลอง เราก็คิดกันไปเล่นๆนะ เอฟ ซี นะ เออ มันเป็นคิดไปเป็นการบ้าน เออ เอาคิดไว้เป็นการบ้านแล้วกันนะครับ ก็คิดไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเราสงสัยไหน อันไหนเราก็คิดไป มันพอจะเป็นไปได้ หรอนะทำข่าวเหรอ มันอาจจะคนละคนก็ได้นะ เออ อาจจะคนละคนก็ได้ เออ คนละคน แต่ที่ที่ไปถามน่ะ มันไม่ใช่ไง เออ ที่ไปถามน่ะมันไม่ใช่ มันเป็นครอบครัวเดียวกันกับกับทางนี้แหละ กับอดีตครอบครัวเดียวกัน เขาก็ไปถาม เพราะว่าหลายช่องเขาก็ไปออกแล้วนี่ เออ แต่ก่อนนั้นก็ไปพูดกันเหมือนกัน ในเมื่อเราเราเข้ามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ไปไล่ไทม์ไลน์ตรงนี้มาแล้วเนี่ย ยิ่งยิ่งคนภายในครอบครัวเนี่ย ยิ่งเขายิ่งไม่พูดเลย เขาพูดวกไปวนมานะ เอฟ ซี นะ <laughs> เออ พูดวกไปวนมา มันก็ความน่าเชื่อถือมันไม่มีไง ถูกไหม พูดวกไปวนมา พูดอ้อมไปอ้อมมา เราก็เลย ก็ไปฟังแล้วมันไม่รู้เรื่องอะ ไปไม่ได้ มันต้องให้มันชัดเจนให้มันกระจ่าง พอเรารู้ว่าโอ้ เออ เอฟ ซี ต้องคิดตรงนี้ให้ดีนะว่า มันมีหมาเห่า อ่า เห็นไหม เอฟ ซี ต้องคิดตรงนี้ว่าชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีหมาเห่านะ เขาว่างั้น แต่มันมาเห่าไม่นาน อ่ะ เอฟ ซี ยังคิดยังไงล่ะ เอา เออ ถ้า ถ้าเป็นคนที่คุ้นเคยเนี่ยหมามันเห่าไหมถามหน่อย อืม หรอสิ่งที่โกหกเหรอ ไม่รู้แหละแอด แล้วเขาแสดงว่าเขาจับได้หรือไง เออ จับได้หรือไงว่า อ่า พูดไม่จริง เนี่ย เขาจับได้เหรอ แอดไม่แน่ใจนะ อ่า ก็ไม่รู้แหละนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจับได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ อ่า ถ้าเขาไปอยู่นานๆ เขาอาจจะ เขาอาจจะสืบไปสืบมาแล้วเขาอาจจะรู้ก็ได้นะ เอฟ ซี นะ แต่ว่าสืบไปรู้ รู้ก็แค่รู้ไง รู้แล้วทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ คือรู้เฉยๆไง หลักฐานไม่ได้อยู่ในมือตัวเองไง ถูกไหม ไม่มีรูป ไม่มีคลิป ไม่มีอะไรเนี่ย คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะไปกล่าวหาเขา เออ นะ เราเราเราไม่ได้ไปคุยเรื่องอ่าการต่อสู้แล้วนะครับแล้วก็ไปคนอื่นแล้วก็ไม่เกี่ยวแล้วเออ นะ เราก็ต้องพูดสิเพราะว่าอะไร ที่เราพูดเพราะอะไร เออเราก็ต้องการให้ เอฟ ซี ดูสิให้ดีรู้แค่นั้นเองเราก็ไม่ได้ไปลงลึกไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ทางเขาจะสู้แนวทางอะไรอย่างนี้เราไม่เคยรู้อยู่แล้วนะอืม จากจากเพราะเหรอ อ๋อเอาไปบิดเบือนเอาไปบิดเบือนก็ไม่ได้สินะครับเอาเอาเอาไปบิดเบือนมันไม่ได้นะ เออ เอาไปบิดเบือนได้ไหมไม่ได้ อ่า <laughs> เออถ้าเอาไปบิดเบือนเอาไปเอาไปบิดเบือนยังไงเอาไปบิดเบือนก็ไม่ได้นี่ถูกไหม เออ ก็ก็ฝั่งนู้นนะบิดเบือนประจำ เดี๋ยวคุณดวงเดือนบอกอยู่ไหนอ่ะ ห้องใหม่เหรอ ห้องห้องใหม่ๆแล้วห้องเก่านี่แหละอืม เอาไปบิดเบือน ก็ฝั่งนู้นมันก็เอาไปบิดเบือนอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี อ่าเอาไปบิดเบือนอยู่แล้ว อยู่ในบ้านสวนจังเออสวยจังเหรอวันนี้ ก็เห็นไหมบ้านบ้านไอ้สีสีเขียวอ่ะ เอฟ ซี ก็เห็นในบ้านสีเขียว อ่า นี่แหละนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เอฟ ซี นะเออเราก็ต้องคุยเพราะอะไรอ่ะเราก็ต้องพูดแต่เราก็ไม่ได้พูดถึง เรื่องการต่อสู้นะครับว่าเขาสู้ไงก็เรื่องของเขานะเออเราไม่รู้อยู่แล้วนะ เราก็จะคุยในแนวทางตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ให้รู้ประมาณนี้ว่ามันคืออะไร ถูกไหมก็เหมือนกับอ่า อะไรนะเหมือนกับไอ้ชุดแรกอ่ะ เออชุดแรกเนี่ยชุดแรกเขาเขาเขาก็บอกว่า เอ่ออะไรนะ อ่ะห้ามห้ามลุงพูดเลยเขาว่างั้นห้ามลุงคุยห้ามลุงพูดทุกอย่างเลยห้ามตอบโต้ห้ามอะไรเขาก็สั่งให้ให้ลุงไม่ตอบโต้เลยไม่พูดอะไรเลย อ่าไม่พูดไม่อะไร ก็นั่นไง นั่นคือนั่นแหละแบบแบบนั้นเลยนะ เออใช่ดิเราก็ต้องพูดอย่างนั้นแล้วเราไม่ได้เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะสู้หรือไม่สู้แล้วถามว่า อ่าทนายน่ะ อ่าของเขาน่ะ เขาไม่เปิดตัวหรือยังไงเราก็คงไม่รู้กับเขาหรอกอยู่แล้วถูกไหมล่ะเขาก็ไม่บอกอยู่แล้วถูกไหมอันนั้นก็เป็นสิทธิของเขาอยู่แล้วว่าเขาไม่บอกก็เรื่องของเขาไงแต่เราก็พูดในทำนองของเราว่าเราจะให้เห็นว่า ไทม์ไลน์มันไม่ได้กันนะ เราก็พยายามย้ำตรงนี้เพราะอะไรอ่ะ เออจะได้ให้เขาเห็นว่าเออไทม์ไลน์มันไม่ได้กันนะเออเราจะสู้ทางไหนแล้วก็แล้วแต่แล้วแต่เขาเลยแต่เราก็พยายามชี้ว่าเนี่ย อ่าเวลาไทม์ไลน์ไม่ได้กันนะ ก็จะย้ำอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเพราะอะไรอ่ะ เออถ้าเรา ถ้าเราไม่ชอบเขาหรือเราเกลียดเขาเนี่ยเราก็ฟาดเขาไปแล้วสิบาทเนี้ย <laughs> เออแล้วก็จะฟาดไปเลย แต่นี่ไม่ใช่เราพยายามจะช่วยทุกวิถีทางอ่ะที่จะทำได้ เออทำทุกอย่างเพื่อจะให้เห็นว่าเออ อ่าเขาถูกเขาผิดยังไงถูกไหมล่ะมันก็ต้องพูดกันตรงๆถูกไหม เออแต่เราก็ไม่ได้ไปไปพาดพิงใครลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น เราก็พูดในแนวทางว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ถูกนะ เพราะว่าที่พูดมาเนี่ยมันออกสื่อหมดเลยออกสื่อไปแล้ว แล้วก็มาพูดย้อนสื่อเฉยๆนี่แหละ เออย้อนให้ฟังว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ดูแต่ต้นแค่นั้นเอง เออแล้วทุกวันนี้สื่อมันก็ออกมาออกกันเต็มไปหมด เออสื่อก็ออกแล้วออกบิดเบือนนี่ต่างหากโอ้โหดูไม่จืดเลย ออกคือพูดง่ายๆว่ามันกระทืบซ้ำอ่ะแล้วในลักษณะของมันก็คือออกมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างหรืออะไรไม่ได้พูดกลางๆด้วยกระทืบซ้ำด้วย อันเนี้ยเราบางทีเราก็รับไม่ได้บางทีเราไม่ฟังใหม่ๆนี่แอดไม่ฟังเลยนะไม่เข้าไปฟังเลย มันตั้งหัวข้อมาแล้วก็โหดอยู่แล้ว อ่าลักษณะมันตั้งหัวข้อมานี่เรารับไม่ได้บางที เราเห็นก็โอ้โหเฮ้ยมันไม่ไหวเว้ย คือมัน มันยังไม่ได้ไอ้นั่นเกินไปมันก็ยังว่ากันแล้ว พูดง่ายๆว่า ถ้าจะชนะนะ เออมันก็ต้องชนะถ้าคิดว่าจะชนะก็ต้องชนะแหละ เราต้องพูดตรงนั้นนะ เออ มันไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้นแหละ เอฟ ซี เพราะเราไม่ได้ไปไปเล่นงานใครสักคนหนึ่งไม่มีเราเราพยายามชี้ชี้ให้เหตุผลว่า อันนี้คืออะไรเออ นะไทม์ไลน์ตรงนี้คืออะไรตรงนั้นคืออะไรแค่นั้นเองมาเปรียบเทียบบางคนอาจจะลืม เพราะว่าในสื่อนะส่วนมากเขาไม่พูดถึงเรื่องไทม์ไลน์นะ เอฟ ซี นะไม่พูดนะ เออแต่ละพูดก็ไม่ตรงเอาพูดง่ายๆถ้าพูดมาก็ไม่ตรง แต่อันนี้เราพยายามพูดเพราะอะไรอ่ะมัน ก็คือเราจับจากชาวบ้านเป็นหลักก่อน เออเอาจากชาวบ้านมาแล้วก็มาตอนหลังก็เอาจาก ที่แกแกพูดไว้ในคือสื่อนั่นแหละเอามาจากตรงนั้น อ่ามันมันก็ลงตัวพอดี ถ้ามันผิดเพี้ยนไปเวลาไม่ได้มันก็ไม่ลงไงแต่นี่เวลามันได้มันลงมันก็ลงตัวเป๊ะๆๆไปเลย เราก็ทำให้เห็นว่านี่แหละนะครับ ใช่ ทุกคนสมัยก่อนนะก็เล่นหนักจะตายนะ เอฟ ซี อืมเขาพูดพวกเนี้ย เออใส่กันเอาง่ายๆอ่ะตั้งแต่นิทานในซอ <laughs> อันนั้นมันบิดไหมนิทานในซอเนี่ย เอฟ ซี มันบิดไหมโอ้โห เห็นไหม เออมันเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้หวังอะไรมันเข้ามาหาผลประโยชน์อย่างเดียวเลยอันนี้มันแสบ เราต้องประจานนะบอกตรงนะไอ้พวกนี้ ถ้ามันเข้ามาเนี่ย เอฟ ซี ก็เห็นนี่นะครับ แม้แต่ฝั่งเดียวกันก็ช่าง แอดพูดได้เลยแม้แต่ฝั่งเดียวกันนะถ้าทำผิดแอดจะพูดเลยถ้าทำผิดนะ ถ้าถ้ามาหลอกลวง เอฟ ซี อย่างเงี้ยมาเอาเงิน เอฟ ซี หลอกลวงกันไปอย่างเงี้ย เออหลอกเขาอย่างเงี้ยเราก็ต้องพูดสิ เออเราไม่พูดไม่ได้นะ เออเราไปช่วยปิดบังคนผิดเนี่ยมันไม่ใช่นะ เอฟ ซี นะมันไม่ถูกนะ เราเห็นว่าเออถ้ามันผิดเราก็ต้องพูด ใครใครก็แล้วแต่อยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยถ้ามันผิดเราก็ต้องต้องวิพากษ์วิจารณ์แล้ว อืมก็หลายคนเราก็ต้องพูดกันมาแล้ว แต่ถ้าถูกเราก็ไม่ได้มีปัญหานี่ถูกก็ถูกไป ออกไปแล้วไม่ได้มีปัญหาก็มีเยอะแยะ ถูกไหมออกไปด้วยความจำเป็นอย่างเงี้ย <coughs> ก็ว่ากันไปอ่ะ อืมถ้าออกไปแล้วมีปัญหาเราก็ต้องพูดสิมีปัญหาอะไรยังไง อืม สวัสดีนะครับคุณแดงนะครับ บทสัมภาษณ์ <coughs> ตอนนู้นน่ะแอดไม่รู้เลยว่าบทสัมภาษณ์มันเป็นแบบไหนยังไงใช่ไหมแล้วก็มาไล่จับใจความเอาบางทีแกอาจจะพูดผิดพูดถูกถูกไหมพูดตรงมั่งไม่ตรงมั่งอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่า เราก็มาไล่ไทม์ไลน์เอาไล่เวลาเอา เออมันก็ไม่เข้ากันแล้วสิไทม์ไลน์มันไม่เข้ากัน เราก็เราก็ต้องเชื่อถือไอ้ตรงไทม์ไลน์นี่แหละ ตรงเวลาของเขานี่แหละ เออมันเป็นความจริงไงเป็นความสัตย์จริงไง เราต้องไปขัดแย้งกับคนอื่นได้ไหมมันไม่ได้ อืม เพราะพอพอเราไล่พอเราไล่ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย เอฟ ซี เราไล่ตรงนี้ถ้าเกิดมันไม่เจอใช่ไหมล่ะพอมันไม่เจอเราก็หันหัวเรือใหม่ไง เออไปไล่หาที่อื่นใหม่ อย่างเงี้ย พอเราได้พอเราได้ไทม์ไลน์ตรงนี้แล้วพอรู้ว่าไม่ใช่แกแล้วเราก็ไปหาที่อื่น <coughs> ไปหาที่อื่นเนี่ย เออว่าที่อื่นเนี่ยมันน่าสงสัยกว่าไหมเราก็ต้องไล่กันตรงนั้นนะ <coughs> ใช่ไหม มันต้องไล่ตรงนั้นว่าไปที่อื่นเนี่ย มันมีสิ่งที่น่าสงสัยเยอะแยะ ก็คือก็คือพวกฝั่งก็คือหลายๆสื่อนะครับหลายๆสื่อแล้วก็หลายๆคนเนี่ย เขาจะตั้งเป้า ตั้งเป้ามาที่ลุงอย่างเดียวนี่คือประเด็นตั้งเป้ามาที่ลุงเดียวเราก็ต้องไปตั้งเป้าที่อื่นบ้าง ที่อื่นอาจจะดีกว่าก็ได้ที่ที่เขาอาจจะลืมๆไป เอออาจจะไม่คิดว่าเอ้ย มันน่าจะเป็นอย่างงี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็เราก็ต้องดูได้แหละนะครับ เราสงสัยเราก็ถามสอบถามเขา อ่า ความลับไม่มีในโลกหรอก เอฟ ซี บอกได้